อืมคือบ่อยลายบ่เขียวนี่แหละคนเก็บผู้ช่วยเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเล่นนำสาวคุณครูลิงนะจ้าเส้นดีอยากมาหามาลักกี้ ใส่สลิงเส้นดีใส่สลิงนะลูก มุมแท้ๆนะพี่น้องเอ้ยเปลี่ยน
มันใส่ไพ่ก่อน
สุดซิปสุดอะมื้อนี้อาบน้ำนะ เอ๊ะ ลักกี้ ลักกี้อ้าวอันนี้คือยิ้มนะใจลูกเคยบอกคือยิ้ม อะแล้ว
ตัวนี้ อืม
เพิ่นสิได้ลูกเคยเลยพี่น้องเพิ่นยิ้มมื้อนี้กว่ามาเฮือนลูกสาวเพิ่นน่ะ
เอา
<laughs> อ้า สิได้ลูกเคยแล้วสิได้ลูกเคยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แซวสลิงก่อน มาหลินเฮือนเพิ่นพี่น้อง
แก้แก้ อืม
กองเพียงนั่นน่ะเธอ
ของอันรู้ยัง
มา
แค่เปิด
แพมเพิร์สจ้าได้อย่างไปดู และและคอยคอยแดนเด้อ มากับเส้นนี้ย่ำคำพี่น้อง โอ้เก่งอะไรบางเนี่ย แพงอยู่ จะแพงอยู่มานะ
ท้องแตกคัก
ป้าลิงสมเพิ่นกินหอดอันนี้ได้อยากมาไอ้แท้ เฮ้ยมันเมื่อยจังลูก มามาแลนน้ำเซ็ตนี่นี่แลนนี่
แห้งมากเดี๋ยวเหลือมาตัวนี้
นี่
เดี๋ยว
นี่นี่นี่มันหยานเจ้าเลย
แน่โลกอย่างแล้ว
เอามาเรียนอยู่นอกพี่ละ
อยากกินข้าว อยู่ไปเรียนมันอยู่นอกพี่ กี้
นี่ไงทุกคน <laughs> คุณครูหลิงกายังสบายดีอยู
สวัสดีค่ะ
่ ยังสบายดีอยู่ป่ะนี่นะ
สบายดีค่ะ
แต่ว่าบ่ค่อยสบายดีปานใด
สบายดีปกติเลยค่ะเป็นยังไง
<laughs> สบายดีคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
คือเก่าค่ะ
บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันดอก ต่างคนต่าง
ยากเวียกพี่น้องเอ้ย
อืม ใช่แล้ว ต่างคนต่างมีหน้าที่
หาเงินแมน
ภาระ การงานนะคะ ตื่นสามารถเพิ่นก็ไปซ้อนพี่น้องค่ำก็จั่งเห็นหน้าเพิ่นเนาะจ้า แซวพอเจ้า ยิ้มเปื่อยๆท้องใส่สิได้ลูกเกยล่ะบ่วะ
ใช่ค่ะ
เอ้
ใช่
ย <laughs> ใส่สลิงก่อนบาทหนึ่งพี่น้อง มาหาเพิ่นมื้อนี้ก็คือเอาเอกสารมาให้เพิ่นเบิ่งให้เนาะสนามสิเดินเรื่องเฮ็ดพาสปอร์ตเพื่อสิไปไทยคนเดียวแล้วก็
อืม
อัน
อันบัตรสปอร์ตเขาบริเหตุให้บ่บ่แม่นบัตรประจำตัวนะ
ก็ยังเว้าอยู่ว่า มันบ่ได้ข้อยเฮ็ดเดือนปลายแล้วนี่นะ
คือว่าบ่คือว่าบ่ได้
ข้อยก็บ่จักคือกันจ้าข้อยก็บ่รู้นำเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นคือกัน
อืมแต่นี่แหละมีแต่มา
ประมาณนี้บ่เซ็นเขียนให้แหน่จ้า
มาเขียน รูปถ่ายเลย
มีอยู่รูปในซองหั้นน่ะลิงสิให้สลิงหั้นแหละเขียนให้เพราะว่าตัวหนังสือสลิงน่ะงามเนาะ
โอ้ยคือกันหั้นแหละ
ตัวหนังสือข้อยใกล้เคียงพี่น้องย้านเจ้าหน้าที่เพิ่น
ข้อยก็คือกันหั้นแหละเป็นหยังดอก
อัน เห็นแล้วย้านเพิ่นตกใจเนาะจ้ะ นี่ก็สิแบบนี้เนาะแบบฟอร์มหั้นนะเนาะเฮ้ยอ่านให้ฟังหน่อย
อืม โอ้ยมันหลายบ่มันหลายพี่น้องเอ้ย
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนะ
อืม คาร์บอน
ถาวรอิหยังก็เฮ้ย
มันหลาย
คำร้องขอหนังสือผ่านแดนหัวใหม่สำรองขอเปลี่ยนหนังสือผ่านแดนนั่นแหละ
คำร้องหนัง อืม
ถูกอยู่ ให้สลิงอั่นช่วยเบิ่งให้ก่อนเพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อน ข้อยหั้น
คือเอามาสองใบ
เอามาเผื่อหยังวะ
บ่เป็นผิดบ่
เออ เด้งเบิ่งรูปก็ได้งามงาม เนี่ยเบิ่งเห็นบ่ รูปแล้วงามแรงเดะ
เอ๊ะคืองามอยู่
หั้นแหละงามแรงอีหลี
ต้องข่อยโลด
แต่ว่าให้ให้ผัวสมุยจ่ายให้ อั่น ถ่ายให้หั้นเดะ
งามอยู่ไปไปเฮ็ดพาสปอร์ตนั่นไปถ่ายรูปอยู่ในหั้นน่ะ
เออเราก็ต้องแต่ง
คือเด็กน้อยนี่
อันว่า
เออ
อ้าวก็ยังเว้าอยู่เขาเขาก็เว้าว่า ต้องอั่นเวลาไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ในเมืองหั้นต้อง แต่งตัวดีดี
นุ่งซิ่น นุ่งซิ่น
นุ่งซิ่นบ่ไปนะ
เอออยู่หั้นน่ะ
เอ้า ว่างหรือยังแล้วยังนะ
ฮะ เอาไปสิกวดนี่แป๊บหนึ่งกวดสิย่อก่อน มื้อเพราะว่าตามสิงหาเวียกให้แล้ว เที่ยงก็บ่แล้วนี่ลาสามที่ก็บ่ได้อยู่ อื้อเอาไปมาเฮือนซ่านน่ะหกทาง
เวียกหลายเนาะ
ตัดหญ้าแล้วมันบ่ได้มันมีที่ตัดบ่ได้
เพิ่นม่วนเด้นี่พี่น้องเพิ่นม่วนเด้นี่ นี่ <laughs> หลานข้อยน่ะเบิ่งแหน่ เห็นล็อกกี้แล้วซื่นแท้ๆนะ
มันอยู่ในนี่แปลนซ่อมไป สิปาดเรื่องคืนไปดอกบ่แม่นบ่มีเวลาเฮ็ด
โอ้ยหลานข้อยจบไปแท้สบายดีป่าลุงแล้วสลาสลาสอนสบายดีป่าลุงก่อน
ไปแต่มื้อเดียวที่ก็ไปเด้อ
สบายดีป่าลุงนี่ บ่ออกไปเด้อลูกจักหน่อยล็อกกี้ออกไป ล็อกล็อก ให้สดิ้งเพิ่นเขียนให้จ้าสนามเขียนบ่งาม
มีเป็นแหละคือแหละเขียนกัน
บ่สดิ้งนั่นมือลายมือเพิ่นคือกว่าข้อยโอ้ย
โอ้ยคือกันเลย
นี่ เลี้ยงหมาจ้ะเพิ่นมาฮ้องเด้อเว้ย
อ้าวคงหยอกมันมันก็ฮ้องแล้วบัดนั้น
มาแหน่มาแหน่
อืม
แบบพร้อมจ้ะพี่น้อง
ไอ้ไงที่ตาพูด
นางมาลาบ่
เด้แต่รูปตะกี้เคยเบิ่งใส่ก็แต่เบิ่งนี่เด้ข้อยนะพี่น้องนางมาลา นางมาดา มิตรมาลา
ลงซื้อคือกันแหละ
ไก่
งามอยู่จ้ะข้อยเขียนบ่งามอีหลี
แก้วกลางดอนบ่
ตามตามนั้นนะเฮ้ย
โอ้
ใช้นามสกุลนี้แม่นแม่นแก้วกังดอน
ก็ดิงอ่ะที่ปูน
หือ เพียง
ตาพูด
ซื้อภาษาอังกฤษไว้ละ
ภาษาอังกฤษบ่เออเดี๋ยวจั่งใส่ก็ได้เดี๋ยวสิเขียนใส่เองซะภาษาอังกฤษสิไปเบิ่งในพาสปอร์ตตัวเก่า
มามามา
ชื่อเดิม
ยังมาล่าเนาะ
แม่น
ถ้ายิงมา
ทางนี้ก็เขียน อันนี้เขียน เขียนเบอร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบอร์หยังสิออกมื้ออื่น เบอร์หยังน่ะว่าเวียเลขอื่นเลขลาวเลขไทยมื้ออื่น
เกิดวันที่ยังเกาะ
วันที่
สิบสองมึงอยู่ซันดิ
เราก็ต้องเอาตามสำมะโนครัวอย่าลูกแซนดี้อย่าดื้อ
เกิดวันที่ยังเกาะเอ้าเขียนผิดเดี๋ยวประจำหาเบิ่งซันดิจะไปไว้เลยซันดิเขียนผิดแล้ว
ใช่พ่อเจ้าแม่เจ้าอันนั้นน่ะ ไปหาล็อกกี้ไหมไปหาล็อกกี้ไหมไหม
เป็นยังไงนะ
ล็อกกี้สิเขียนใช่
วันที่สิบสองบ่
แม่นเดือนสามหนึ่งเก้าเก้าห้าเพิ่นใส่ผิดที่จริงแล้วเพิ่นเกิดวันที่เจ็ดธันวา
เดือนสาม ที่สิบสองเดือนสาม
เออเอาตามนั้นแหละ
โอเคนะ
พ่อแม่เพิ่นใส่ผิดให้มาตั้งแต่เกิด
อ้าวแบบว่าในในในเพจที่แจ้งเตือนเดือนสิบสอง
ก็เดือนสิบสองแต่ว่าวันที่เจ็ด
อันนี้อันนี้เป็นต่างหาก
เออเพิ่นใส่ผิดจั่งว่าแก้บ่ได้เด้ใส่แบบนั้นไปเลย
อืม
อาทิแม่พ่อดา
โลยลูก
ดาที่ทุน
ฮะ
ดาที่ตาพูด
ค่อยฟังออกแน่นะอยากเพียงกะลิงอย่าเฮ็ด
นี่ห้าเมฮอมีมีห้าไหมมีห้าไหมมีห้ามีไปโรงเรียนไปโรงเรียน
มันจะกูเออจะพูดจะเรียกมังกร
สักครู่ลิงเบิ่งก่อนพี่ล็อกกี้นั่นล่ะ
เดี๋ยวเลยจะเรียก
ก็เก่งไอ้ห้า
ล็อกกี้ให้เจ้า เจ้าดื้อบ่
อืม
ลองสูงใส่ละ
<laughs>
สิบสอง
ตัวหนังสือเขาดีงามเด้อพี่น้อง
โอ้ยเห็นเธอข้างมา
บ่จื่อเด้อเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อ
ออกซื้อไปเกาะข้ามเกิดเนาะ
อืมคุณพ่ออันนี้เป็นทะเบียนบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าสำมะโนครัว
อายุแล้วเท่าไหร่เฮ้ย
พี่น้องเสร็จแล้วจ้ะ
เก้าแหงโอ้ยหันสมุยมีอยู่เก้าแหงนะดอนหาพันหรือสิบพันวะแต่เก่ากูมีอยู่กูเอาไปโรงเรียนเบิดเลย
เว้ย
ตีเหมือนละ
พี่น้อง
มันชอบมาคุยเหมือนมันดื้อ
ข่อย ข่อย ข่อยอยากเมื่อแล้วสิ สลิงข่อยอยากเมื่อแล้วบอกสลิงก่อน โอ้แพงแพงอยู่
ไปเมื่อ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 เดี๋ยวลายหู
<laughs>
เมื่อเมื่อเดี๋ยวนี้โลด
ไปใส่เกิบก่อนไป ไปใส่เกิบก่อนนะลูกแม่อยู่เฮือนหั่นแหละ ไปใส่เกิบก่อนไปอยากเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันมาถึกมันมาแบบว่า ไปได้เลย
มันหิวนอน
เออ
บ่ได้นอนเว้นอยู่บ่
บ่ได้นอนเว้นเด้ดิมันดื้อเลยนะ
นอนเว้นอยู่บ่
บ่
นี่เห็นบ่
บ๊ายบายสลิงน่ะแม่เมื่อก็เมื่อ
บ๊ายบายนะแม่ เออเมื่อโลดซะนะ
<laughs>
ต้องบ่ให้กินดอกขนมนะ
นี่ ซิงมากินขนมได้ลูก
ขนมทงใหญ่นะ
นี่จะบ่กินบ่ขนมสลิงนะ นี่มาแล้วก็คัดอยากเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้อง อยากเมื่อแล้ว
แต่เก่าเพิ่นหูเลยทำสำนีนะเดี๋ยวนี้เริ่มดึกเลยเด้อ
แม่นดิ้งไอ้ดื้อกว่าเก่า
แม่มันมาพี่แห้งดื้อ
คัดคัด มื้อนี้มามาคุณคุณลิงน่ะมื้อนี้ตามเขาอยู่อ้ายเอามันเมื่อนำบ่ท่านนี่เอาเมื่อนำบ่ เอาแล้วกี่เมื่อคืนเฮาเนาะ เป็นเพียง เบิ่งหน่อย
มันสิมันสิกัดนะสันดีเนาะ
เกือบก็กัด พี่น้องมึงแน่ มาเด้อพอรถไถก็เจ้าแก่เขาเมื่อเนาะ เขาเต็มรถนะ เพื่อนก็แจ้งแฮงพี่น้องเบิ่ง โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้น้ำสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ บรรยากาศอยู่เรือนน้าบ่าวพี่น้องเอ้ยคนที่ป่วยเนาะจ้ามื้อนี้ก็มีญาติพี่น้องมาตุ้มมาโฮมหลายพี่น้องเอ้ย เนาะจ้าสนามก็มาทุกคน มีหลายคนก็คอมเมนต์ถามเนาะจ้าว่าน้าบ่าวที่ป่วยเป็นหยังสนามก็บ่แน่ใจคือกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือหนักแล้วพี่น้องเอ้ยลุกบ่ได้กินข้าวบ่ได้เนาะจ้านอนอย่างเดียวเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องมานั่งตุ้มนั่งโฮมนี่แหละพี่น้องเนาะ นั่งเบิ่งอาการหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะคือสิบ่ได้ไปแล้วเด้อโรงพยาบาลน่ะพี่น้องถ้าไปก็คือ ใส่สโลมอย่างเดียวพี่น้องอยู่ลาวเนาะจ้ะแล้วเราก็บ่อยากไปอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่มีป้ามี แม่คุณเนาะจ้ะมีคุณพี่สาวหลิงผู้น้าสาวเพิ่นก็นั่ง ดูแลน้าบ่าวอยู่ทางในมุ้งพู้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคนเจ็บคนโซคนป่วยอยู่บ้านเราก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้า